สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับทุกๆคนผมชื่อ Vottana ครับ นามสกุลเฉยผมก็มีชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษด้วยครับชื่อเล่นของผมเป็นภาษาอังกฤษคือ Peace ครับ ผมมาจากจังหวัดบัตตำบองในประเทศกัมพูชาครับแต่ตอนนี้ผมก็กำลังอยู่ที่จังหวัดเสียมเรียบผมมาอยู่ที่นี้ ประมาณ13 ปีแล้วครับ ที่เกิดของผมคือ ในจังหวัด เสียมเรียบครับแต่ คุณพ่อและคุณแม่ของผมไปอยู่จังหวัดบัตตำบองตั้งแต่ผมอายุ4 ขวบ 4-5 ขวบครับ ปัจจุบันนี้ผมมี สมาชิก9 คนครับมีพี่น้องมีคุณพ่อและคุณแม่ พี่น้อง7 คนกับ ผมด้วยครับ คุณพ่อและคุณแม่ของผม พูดได้2 ภาษาครับ คือภาษาเขมรและภาษาไทยครับ แต่ผมนี้เป็นคน พูดได้3 ภาษาครับคือภาษาเขมรภาษาอังกฤษและภาษาไทยนิดหน่อยครับ ตอนนี้ผมก็กำลัง ทำงานอยู่ที่ จังหวัดสถาบัน IDP Education ครับ เป็นคน รักษาครับ ช่วยนักเรียนไปออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ครับ แล้วก็กำลังเรียนภาษาไทย อยู่ที่ LLC ครับผมเรียนภาษาไทย ตั้งแต่ เดือน มกราคมครับประมาณ8 เดือนแล้วครับ ผมคิดว่า ภาษาไทยนี้ก็ไม่ยากครับ แต่ ผม ต้อง พยายาม พูดและก็ฟัง เพื่อนฟังคุณครู สอนครับ ผมไม่เคยไปประเทศไทยแล้วแต่ผม ชอบไป ตอนโควิด จบครับ ผมชอบ อาหารไทยมากกว่า อาหารเขมรครับเพราะว่า ผมชอบกินอาหารเผ็ด มากครับ ขอบคุณครับ